กัลโช่เนี่ย มันเป็นฟุตบอลที่บางคนเนี่ยเขา ใช้ง่ายๆนะครับเปรียบเทียบแม่งเหมือนเอาไว้ฟอกเงิน
บางคนก็บอกว่าอิตาลีก็คือประเทศไทยที่อยู่ในยุโรป
มันเหมือนกันจนน่ากลัวครับ
<laughs> อืม
แล้วเวลาพวกอิตาเลียนคุยกับเยอรมันเรื่องฟุตบอลก็จะพูดว่ามึงขยันยังไงก็ตามแต่มึงกับกูแชมป์โลกเท่ากัน
สิ่งที่มันน่าสนใจคือเมื่อคุณประสบความสำเร็จตุ้มขึ้นมา ปีถัดมาทำไมแบบมันดาว
โอ้โหพี่ยักษ์ถามได้ดีมาก พี่ยักษ์ที่เฮียชอบอิตาลีเพราะอะไรมันเหมือนเรา
<laughs> อืม
บางครั้งเนี่ย เราย่ามใจ
อืม
และเราประมาท
อืม
ที่สุดครับ ความประมาทอาจจะไม่ได้ทำให้คุณแพ้แต่ทำให้คุณถดถอยลงไปเรื่อยๆผมคิดว่าน่าสนใจฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่90นาทีในสนามนะ
โอ้โห
เราเรียนรู้จิตวิทยาของคนเพราะนั้นการดูฟุตบอลสำหรับเฮียเนี่ย มันคือการที่ทำให้เราเห็นละครชีวิต
โหมันมากเลยอะ